ใครจะเชื่อว่าเด็กชายคนนี้เนี่ยยืนข้างป้องโตมาจะเป็นพระเอกดัง หากย้อนกลับไปคงจำเรื่องราวกันได้แหละค่ะที่มีเด็กชายคนหนึ่งนั้นเคยยืนถ่ายรูปคู่กับหนุ่มป้องณวัฒน์ที่แท้จริงแล้วเขาคนนั้นเป็นใครมาติดตามชมกันค่ะต้องบอกว่าหนุ่มป้องนั้นนะคะเป็นพระเอกที่โอ้โหไม่ว่าใครได้แสดงหรือว่าใครได้เห็นเนี่ยต้องติดใจในฝีไม้ลายมือการแสดงเลยละค่ะเขามีฐานแฟนคลับที่หนาแน่นมากๆปัจจุบันเจ้าตัวอายุ 43 ปีแล้วชายคนนี้เป็นนักแสดงหนุ่มหล่อคนดังที่มากด้วยความสามารถหลายคนชอบเขากันอย่างมากมายแล้วค่ะและมีการพูดถึงบ่อยๆเลยและชายคนนี้เขาใช้ชื่อจริงว่านายณวัฒน์ กุลรัตนลักษณ์ครับผมซึ่งย้อนกลับไปนะคะก็จะเชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักแต่ว่ารู้จักเขาในฐานะที่เคยรับราชการเป็นนักเศรษฐกรประจำมาก่อนไม่ธรรมดาเลยนะคะนอกจากนี้ในเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่เรื่องในวงการเขาก็ยังเก่งเช่นกันอย่างเช่นเรื่องการเรียนค่ะเขานั้นจบป.ตรีที่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็นอกจากนี้ยังจบป.โทที่คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกด้วยด้วยเกรดเฉลี่ยที่สูงมากๆเลยละค่ะแน่นอนนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มากด้วยความสามารถและสำหรับหนุ่มคนนั้นที่เรานำมาฝากนะคะเป็นภาพที่หนุ่มป้องเนี่ยเคยถ่ายภาพคู่ไว้มีเด็กชาย2คนมีเด็กชาย1คนและเด็กหญิง1คนที่ยืนเคียงข้างแต่วันนี้เราจะมาเปิดเผยชื่อแล้วแหละค่ะว่าเด็กตัวน้อยๆที่ครั้งอดีตเคยถ่ายรูปคู่กับหนุ่มป้องณวัฒน์นั่นก็คือหนุ่มพีชพัชระนั่นเองแหละค่ะซึ่งเขาคนนี้โตขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเป็นนักแสดงนายแบบรวมถึงเป็นนักธุรกิจที่ต้องบอกว่าเป็นอายุน้อยร้อยล้านแบบสุดๆเลยแหละค่ะประสบความสำเร็จอย่างมากในอายุเพียงแค่28 ปีเป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ